เคยได้ยินเรื่องแรงงานเกษตรในบราซิลไหมครับ หลายคนอาจจะคิดว่าโหดร้าย น่ากลัว น่ากลัว เหมือนทาสในยุคโบราณ ทำงานหนักแทบขาดใจ ได้ค่าตอบแทนน้อยนิด จริงไหม ความเข้าใจผิดนี้ส่วนหนึ่งมาจากภาพยนตร์ สารคดี หรือข่าวที่เราเคยเห็น ที่เน้นเรื่องการถูกเอารัดเอาเปรียบ สภาพความเป็นอยู่ที่แสนลำบากทำให้เราเหมารวมว่าแรงงานเกษตรทุกคนในบราซิลต้องเจอแบบนั้น แต่ความจริงแล้วมันซับซ้อนกว่านั้นครับ ใช่ครับ ปัญหาการเอารัดเอาเปรียบแรงงานยังมีอยู่จริงในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในไร่ที่ผิดกฎหมาย หรือไร่ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล แต่ไม่ใช่ทั้งหมด จากข้อมูลของ ไอ แอล โอ หรือองค์การแรงงานระหว่างประเทศ พบว่ารัฐบาลบราซิลเองก็พยายามแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง มีการออกกฎหมายคุ้มครองแรงงาน มีการตรวจสอบและลงโทษผู้กระทำผิด ถ้าเรายังยึดติดกับภาพจำเดิมๆ เราก็จะมองข้ามความพยายามในการเปลี่ยนแปลง มองข้ามแรงงานเกษตรดีๆ ที่ได้รับค่าตอบแทนที่เป็นธรรม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ นั่นเท่ากับเรากำลังละเลยเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้น และอาจทำให้เราตัดสินคนอื่นจากข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ดังนั้นก่อนจะตัดสินอะไร ลองมองให้รอบด้าน ศึกษาข้อมูลจากหลายแหล่ง แล้วเราจะเห็นความจริงที่ซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดเยอะเลยครับ อย่าด่วนสรุปอะไรจากข้อมูลด้านเดียว เข้าใจตรงกันนะ